ฉันมา
อย่างนี้มาก่อนเดี๋ยวเอา
อย่าเส้นนี้นี่
บ่ทัโนสา ឆ្នាំ
ไม่ให้บวชเนาะ บบูตัวโขยนะ
ត្រូវ
ดะซอมันนะ
ដាក់សាត្រូវ
ដាក់ស
ให้บวชขาว
ภูขาวอ่ะ
ចុះឲ្យស្បងទៅហើយនោះ
ស្បងនោះក្រោយ
ក្រោយ
รอย
ក្រោយ
ดะซอ
អូ
ឲ្យដាក់សាសិន
ดะซอ
ให้หุ่นนุ่งห่มขาวก่อน
อืม เอาไปนี่ก็จัดการเลย <laughs>
โยงไงนะเราวันที่เอ่ย
ល្មួម ល្មួមพอดีบ่ ដាក់សា
โย วันที่เอ่ยสนอง
เนอ នេះកើតថ្ងៃណា
เกิด ไงปะเฮอ
ថ្ងៃប្រហើថ្ងៃម្លា
มันเด้งแม่จำมันบานแค่ก็จำมันบาน
บัตรประชาชนเนาะ
บ้าน บัตรประชาชน15 พฤษภา 2512ไม่13แต่มันเต้นเกิด12
ไม่เอาบัตรประชาชนเป็นหลัก
ปู่จะดูให้
ในยบัตรประชาชนหรือยตาม
บัตรประชาชนครุฑรับรอง
นะ
ครุฑรับรอง
មួយពីរមួយបី เนอ
มวยปีมวยใบ
បើថាមួយពីរឆ្នាំបើថាមួយបី
เงือบ
ងើប
อะไร
យកមួយពីរ
สอง
12
ครับ
พศ12
ครับ บวชขาวน้องเรา
ត្រូវត្រូវ
ตอนนี้บูรู้โคยศาสนากี
មិនត្រូវ
วันที่12หรือว่า
12
12วันแม่
ก็ไม่รู้ท่านให้บวชเลย
ไม่เอาบูดอกไงดอกปี
แล้ว
12
กับปี12เอาวันที่12
ไงดอกปีแค่นะ
เขาว่าขาวหรือบวชพระ
ห่มขาว นุ่งขาว
วันที่ 12
โกน หัว
ปวดหัว
แล้วนุ่งขาวห่มขาวเราต้องพนมพรมนาเกีย ตัวปล่อยทุเลยเหรอทรมานเลย
ตัวเลงจุติด
ปล่อยทุปล่อยอดบ้าอดลึก
เอาไปปล่อยปลาอีก
แล้วบนเต้า
ตาย
ยวงยอเลย
หน่อย
คนยุ
ผมกองแค่ต้องทึ่งย่อผมเจ้าโยมเน่า
นั่นนี่
อ๋อ
นุ่มนาสนม
ให้เอาไปปล่อยปลาอีก
นุ่มนองเรยึงหรือนองพนมเวีย
ตาย
คนไหน
ตาย
คนยุครับคนยุ คนยุหลวงปู่
อยู่ดองเรนะ
យកដល់រេเนาะ
ดองเร
ดองเรกอีก
ดองเร
เห็นดีเรื่องตายแล้ว
เทือกเขาดงเรก
ดองเรเราอยู่ภูมิตรา เวียเมียนภูมิเจริญ
โอ้
เด่นโมตั้งแต่เปียปิเฮียร์ มาดลทองสงำ มาดลเส้นตะเกาโอคลัน เด่นจะดลนู้ โนนแดงยกนม
កសលកសលទៅក្លែងណា
กันទៅមួយច័ន្ទ
អូរកក្លែងត្រោះ
មួយច័ន្ទ นุ่งขาวห่มขาว
ត្រូវ
โกนหัวเนาะ เอาวันที่12
ត្រូវ ត្រូវ
เรา
12นะ12แค่นะ
ថ្ងៃ
แค่นี้
ប្រហเด้อ
12ไงปะเฮอ
ก็12อีกกี่วันวันนี้วันที่2
12นี่พี่หนูปฏิทินนี่วันที่12นี่มันตรงกับวันอะไร
ดูดิอ้าว นุ่งขาวห่มขาว
ត្រូវ
อ้อยกี้เนี่ยตา ปรำไงหรือผมปิลไงหรือดอกยังไงอ้อยประมาณไง
ប្រពីល
ผมปิลไงเนาะ
เป็นไง
เราแสดงอ้อยกี้อดใบอดตื้อเนาะโต้เงือบโรเรื่องกี่
ត្រូវ
ลอยเลย
เจ้า12เรื่องสาร18
โอ้ มันรั่ว
នេះហើយ
กำ
កម្ម
โมต้องชุดซ้อ
หมายจุดซ้อเลยไอ้
តទៅនោះเลย
ต้องนู่นเลย
នេះហើយត្រូវ
อ๋อนี่ให้เราค่ะ
នេះហើយ
ถูกแล้วพี่หนู
อ๋อ
នេះហើយ
วันหลวงปู่สวงตายอ่ะ
อ๋อ
หลวงปู่สวงตายวันศุกร์
วันศุกร์12วันศุกร์
มาสางเรามาชุดขาวเลย
วันตรุษจีน
อืม
มึงขายต้องโกนหัวเลย
โกนดิ
ง่ายง่ายโซ่แต่ไม่ง่ายไปเฮอนะหรอ
โกนพระเหรอ
ไม่นุ่งขาวแต่โกนหัว
เอา
ប្រហើណយនោះឲ្យអធិដ្ឋានចាត់យួ
อ๋อ
เลย
សក់ឲ្យអធិដ្ឋានចាត់យួឲ្យសុខសប្បាយ
อ๋อ วันที่วันพฤหัสให้อธิษฐานเอาวันที่วันศุกร์ให้อธิษฐานให้สุขสบาย
อืม
No
អធិដ្ឋានយកថាឲ្យគ្រូបាអាចារ្យជួយ
อ๋อครูบาอาจารย์จุยบาท
โนห้วยจันทร์แหละเติมซะ
ត្រូវ
ตัวโนตรอกตัวนู่นมันน่ะ
នោះ ហើយ
บักรถมวยมันน่ะ
នោះហើយ
ในยิงก็ปล่อยตุก อัดโต
<laughs> ตายเลย
ត្រូវ เลย
ไม่พลิกมาตัวไอ้ของนั้นนะ
ត្រូវត្រូវ
เราไม่หลบนะ
ត្រូវ
เราเฮ้ยนี่
បង ចៅវាមិនបានទៅទេ
เออโน เอาไปปล่อยกระท่อมมาวาน
ไม่ตายกู
ตายกู
อันนี้ดอยยังมีน้ำไม่เป็นไร
ไม่มีกรดยุงไม่กัดอยู่แล้ว
เออ
ตื่นเช้าแล้วก็ฝากมาม่าไว้ข้างๆถวายไว้
ไอ
7 วันเอง
<laughs>
<laughs>
12 13
ទ្រូ ល
เนี่ย
14 15 16 17พอครบวันที่18ศึกก็เข้าศาลพอดี
ចាំមើលដល់ទ្រូ ល
ศาลนัด18ใช่ไหม ตรงไหม
ใช่ใช่
ไงครบพอดีอ่ะ
เออเจ้านะเนี่ยอายุ <laughs> อย่างน้ากับบ้าน
ไม่ชุดขาวเวียมันเปลืองมันเหล่ามันนะ
ตาม
នោះហើយនោះ ត្រូវ ត្រូវត្រូវ ត្រូវត្រូវ
กอแล้วนะ กอ โกนเสร็จก็ คนบวชเนนให้ก็บวชขาวให้ก็ให้อาจารย์เรืองตรงนั้นเลย
ត្រូវ
เคาะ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 
ត្រូវ
นิมนต์ท่านมาก็อยู่ตรงนั้น7 วัน
หมดเนรเลย
ไม่บวชขาว
ปวดขาวอ่ะ
บวชขาวก็คล้ายๆศีล8ศีล10
ก็รู้แล้วแต่นี่ต้องทานเรื่องปองผมมันดิ
เราต้องปลงดิถ้าไม่ปลงกรรมไม่หมด เพราะกรรมเขาก่อไว้เยอะ
เอา
ก่อเยอะที่ไหนธรรมดาที่ไหน
อืม อืม
ស្លាប់គេតិចណាស់ណា
นี่เห็นไหมฆ่าไม่รู้กี่คน
อืม
สลับข้างเขมรข้างไทยหรือต้องสองข้าง ข้างนอก
เนาะ
นี่กรรม
อ๋อ
แล้วก็
เธอบานเนอะ
บาท
เธอโอเคบานนึกจะจับเนอะตรอให้
แต่ชุดขาวมีหลังรถพี่หนูแล้ว
บาท
ยังแต่กลด
คนเป็นไม่ยากคนที่บ้านนี้
ทำไมจะยุยเวียเด้อ
กรมเทเวียนัก
มันนั่นเอ็มจุยจ้ะ
<laughs>
เอ้ย
ให้ก็บวช12 13 14 15 16 17เช้า18 10แล้วมาขึ้นศาลก็พอดี
ไม่ทันนี่
ฐานดิ ก็สึกตั้งแต่ตี 5ก็ได้ ตี 4แล้วคนก็ไปรับมาขึ้นศาล ก็แค่นี้ จบไม่ต้องมีพิธีใหญ่
มาที บะทะทมที ธรรมดา
ธรรมดา
ชุดรูล
แต่ถ้าบวชขาวจะรอดเนาะ ชัวร์
เรา
ถ้าไม่บวชไม่รอด
มันรอดเต้
ถ้าบวชสงฆ์ยังไม่ได้ บุญยังไม่ถึง
บอลมันกันดัล
นี่บุญไม่ถึง
อ๋อ
เวจเปีย
เปีย
ติดไว้
เวกัดจำเปียมเนาะ
อ๋อเป็นแยก
จำเปียม
งามอยู่
โอ้เปียมเจริญเนี่ยนี่
อ๋อติดงามมาเยอะ
หลับปีติดนะ
คือ ถ้าภาษาเราก็คดีมีมูลศาลประทับรับฟ้องมันหลายคดี
ไอ้นี่ฆ่าเขามาเยอะ
เขา แต่ท่านบอกให้ไปอยู่ห้วยจันทร์นะ แต่ถ้ามาอยู่กระท่อมนั้นก็ หน้าผาเพิงน้ำตกห้วยจันทร์ก็เยอะแยะ บรรยากาศดีมากพี่หนูยมเย็นสบายน้ำไหล ให้ท่านอยู่ไป ไม่เหล่าใครนะ เอาที่น้องตื้อเยอะตรอนะ
หนุ่มก็ต้วมนะ
สัน โอ้บังคับเลยให้อยู่กระท่อมนั่นแหละ
กระท่อมเลย
ครับไม่รอดครับ ครับ
<laughs> นกกระตุ้มเธออีกล่ะ
เธอจะเปื้อนมันหลอก
เรา
โอ้แต่ชงกันนี่ก้าวเฮงตาย
เออ
ไม่รอด
มีฝ่ายชงมีฝ่ายรับ
แต่ที่ตรงนี้เหลืออาถรรพ์มันหลอกนะโอเคนะมันรอโนนะ
อืม
รอโนหรือก็ ที่ตรงนั้นแรงและรออยู่ และไม่ต้องลงทุนอะไรเลยโอนเสร็จ นุ่งขาวห่มขาวเส้นผมลอยกับ แม่น้ำ
ไม่น่า
ตกห้วยจันทร์
เงิน
แล้วก็นุ่งขาวแล้วก็มาแล้วก็อยู่กระท่อมนี้ก็จบ ส่วนญาติใครจะนับถือไม่ศรัทธาก็เรื่องของเขาไป
ดู ฝ่ายชงครับฝ่ายชง คนทำตามอยู่ตรงนี้
เอาวันที่12มันเหรอปะนะ
เรา
12เลย
12
นี่เหลือไม่กี่วันเองเหลืออีก10 วัน บวชไป ขาว คือศีล10 อาหารมื้อเดียวตึกไว้งูนไหมนะ ยังไม่ต้องอาบน้ำ แค่นั้นเอง7 วันน่ะทรมาน นอนคนเดียว มีกรดให้
แล้วเองนึงอยู่ค่ะ
โอ้
เอาด้วยไหมหรือเองจะเอาด้วย
บอกพี่หนูจะเอาด้วยไหม
แล้วใครจะไปเป็นมือปืนเฝ้าเลยล่ะ
ก็ต้องให้คนหนึ่งบวชคนหนึ่งก็ดูแล
คนหนึ่งหาเสบียงให้หาเสบียง
แต่นอกจุ่มเนี้ยแต่
นี่แหละ
เราก็ต้องหลวงปู่อีกองค์ต้องหาเสบียงให้อันนี้คนจะไปหุงข้าวต้มปลาให้กิน
ต้มปลา เอามองไปดักแถวห้วยนั่นแหละ
จุดของเขาจะโอ้ในอะไรนั่นมีอ่าง
ถึงเวลาแล้ว
ฆ่าสัตว์ไม่ได้
วันนั้นบวชเลย แต่ภูมิตอนนั้นแบบปะเกมันเหรอปะนะรอจำมันนะ
แกจะนับ
ปะเกจะนับท่านบอกศักดิ์สิทธิ์มาก
ใกล้นุกัดอ้อยมุน จ้องเด้งจะได้
เนาะตื้อโหดได้ ภาษาเขมรก็ถ้าตื้อเวโหดได้
ยำ
บาน ขอบคุณสาธุบัน
หนูเปลี่ยนแผนจากสงฆ์แล้ว เป็นขาว ขาวคือหลวงปู่ก่อนตายใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ก่อนตายหลวงปู่ไม่ได้เป็นสงฆ์นะ ชุดขาวนะ
ขาวอยู่นั้น7 วัน
โกนหัวด้วยนะ พี่ว่าจริงไหม อ่ะ ก็โกนหัวโกนแล้วก็นุ่งขาวโจงกระเบนคืนเดียว แล้วก็อดน้ำไม่อดข้าวไม่กินอะไรเลย สุดท้ายแต่ชัยพามากระท่อม24พอรู้ว่าไข้หนักก็ขยับขึ้นรถแล้วก็ไป ชุดขาว
หนูให้อันนี้ส่องนับนะ
บอล
อันนี้ส่งนะ
อันนี้
อันนี้สงส์
สูง ผมกับพี่หนูผมก็เดือดร้อนไรผมก็ไปก็ถวายตอนเช้าเนาะมาม่าเนาะ สายหน่อยเราก็มีรีสอร์ทเยอะแล้วก็พักของเราไปเกี่ยวอะไร
จ้า เปรี้ยว
จบ
บ้าอ้อยวิญญำกับบ้าน
ออดข้าวเลยปลอเลย ตาย เพราะพี่น้องกันเยอะนะ
ต้องไปหาเสบียงเลยหาปล้นใครสักหมื่นสองหมื่นเลยติดตัวไว้อะ
พี่หนู7 วันเนาะ
เฉลี่ยไป7 วันแม่ตั้ง
คือค่าอาหารวันละ300ปกติ แต่ค่าคนดูแลวันละ1,500
ติดเอาไว้ก่อนแล้วกัน
แต่ร่างท่านบอก ถ้าเก้าเฮงอยู่ตรงนั้นได้7 วันนะ ผมว่าภูมิจะเกิด
ใช่
พลังจะเกิด
สวดมนต์ภาวนาไปนั่งสมาธิสวดไปแต่ก็นั่งหลับหูหลับตาเลย
แล้วก็จะมีชาวบ้านเดินมาเจอเนาะ
ไม่ต้องสวดเลยเนาะ
ใช่
ไม่เขาเห็นว่านุ่งขาว
นั่งสมาธิอย่างเดียว
นั่ง
แล้วโกนหัวเขาจะถามว่า อาจารย์มาทำอะไร ผมมาถวาย
ใส่ชุดขาวหรือไงพี่หนูหรือห่มผ้าขาว
ชุดขาว
ชุดขาวที่เราปฏิบัติธรรมนั่นแหละเออ
ชุดขาวที่เรามีนะเรียกมาเนี่ยนะ
เดี๋ยวในทางนี้เดี๋ยวอาจารย์สโรจน์เดี๋ยวจะพาไปปฏิบัติหรอกจะพาไปปฏิบัติ
พาไปพาเที่ยว
แต่มีเงื่อนไข
ฮะ
ถามว่าที่บวชมีหน้าตักเท่าไหร่ มันต้องถามคนที่
เออ
หมดหน้าตักแล้วเมื่อวานหมดหน้าตักแล้ว
ค่าน้ำมัน นะ ค่าน้ำมันค่ารถ ค่าดูแล มื้อเช้าเราก็ถวายแค่โจ๊ก นิดหนึ่ง
คารวะเครื่องหน่อยแล้วถ้าน้ำพันลงพันนะ
ค่าน้ำมันแพงครับ ไม่ต้องห่วงหรอกเต้นพี่หนูกลางบนเนินนั่นเนาะ
ใช่
มันก็สนุกอยู่เนาะ
ใช่
บ้าอ้อยวิญญำกับบ้าน
ให้อดข้าวเลยเนาะ
น้อย
7 วันเนาะน้ำไม่ต้องอาบ
เรา เว้นนังบ้านบ่อนบ้านบารมี
จะได้บุญ ครับ
มันเคลียนเจียวมันเหี้ยวเลย
ไม่ อาหารทางสายยางครับ
หยาบเลย
เวลำบะแต่พวกอัตโนมือนี่
แต่พี่หนู ต่อไปเต็นท์มันจะกลางบนเนิน สันเขื่อนนั้น
ข้างล่างนี่ตรงที่เขาก่อไฟนะ
ไม่เนินบนน่ะ
นะด้านบน
เราก็กางเต็นท์กันไว้
อันนี้ก็ปล่อยอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
นั่งสมาธิอยู่คนเดียว
นั่งอยู่คนเดียว
นอนนั่งพิงเสา
ก่อนจะขึ้นมา
ท่อม
ก่อนที่เราจะถวายอาหารชุดขาเราคือให้เขาทานธรรมดา
นะ
วันไหนเรามันไส้เขาอะไรมากแล้วก็มาม่าไป
ไม่เพลก็จะเธอตะเปื้อนเน้อ
นี่บวชหลวงปู่ให้ทำต่อ
เอาเลื่อยเอาอะไรไปเอาไม้อะไรไปตรงนั้นไปเลื่อยทำนั้น
ไม้ต้องสั่งจากเขมรมา
เห็นเปิดที่ไหนตอนนี้ปิดพรมแดน
ถ้าเก้าเฮงทำได้เพราะว่าสะเทือน
ต้องเอาอะไรมาด้วย ตะเต็งก็จะ
ตะดม
ยมอะไรตะลมมันแหละมาสมุน
แต่บังเอิญมันขัดแย้งกันในแนวคิด
เอา แล้วบวชแล้วปิดปาก
ปิดปาก
ปิดปาก
มันต้องให้กุยมาทำเนาะ
ได้ให้คุยไปทำ
กุยมาทำ
เรา
ต่อไปเต็นท์ว่าจะกาง 4-5 เต็นท์
ได้
ใครจะนอนเต็นท์ไหนเต็นท์ไหนเพราะตอนเย็นอาหารจะมาส่ง
ครับ
ทำอาหาร
เดี๋ยวเตาแก๊สนี่มีเตาแก๊สในท้ายรถมีกระทงกระทะเตรียมพร้อมแหละ
แต่ดมก็ใส่มองไปเนาะ
นะ
ปลาก็ได้เนาะ
ใช่ ตายเลย
คือทุกคนบวชเหมือนกัน7 วัน
ใช่เนาะมาเนาะ
แต่บวชคนละแบบ
หรือปฏิบัตินะ
โอ้เราจะซิมลูซานี่ให้น้องมือเตานี่ เราจะกินหมากพลูเป็นคราวนี่แหละ
ถ้าทำได้ตรงนั้นคนหนองโรมมันเหรอปะ โรมนะบอลตรองนะ กี่พลิก เกณฑ์เราตุตรองนะ กี่พลิก
เธอ นี่เนี่ยให้เนี่ยนี่ให้หนึ่งเธอโอยกีหนึ่งเด้ง
เด้งไหมนะ
พอกี่คิดทาง นี่
ผมก็ประสานงานก็แค่ประสานผ่านอาจารย์เรืองแล้วก็บอกที่นี้ของใครขอบวชขาว7 วันอยู่ในกระท่อมนี้
ใช่
โดยไม่ได้ยุ่งอะไร แต่ขออาศัยกระท่อมนี้ของท่าน
ครับ
เพื่อบวชขาวถวายหลวงปู่สวงที่เคยมา แค่นั้นเอง
ใช่ไหม ชนะเกณฑ์เด้งถ้าโดยแท้ สำคัญปนนะ
นี่ได้แต่ที่ตรงนี้จะแพงจะศักดิ์สิทธิ์
เด้งอ่ะ
วัด
เด้งอ่ะ
เดี๋ยวเนี้ย
แต่บูรุมาแต่คนศาสนากี่โคย
มันบานเต
อ๋อ
ฉันบอกไม่ได้
มันบานเต
ศาสนาเสีย คือมันเข้ามาทางคุณสรุปหมดแล้วครับ ทุกอย่างครับถูกล็อกแล้วครับ
<laughs> ชงใหญ่แล้ว
เก้าเอง ไม่บวชนี้ไม่เปลืองพี่หนู
ครับใช่เบอร์นี้ไม่เปลืองแล้ว
ไอ้ต้นโกนหัวคือเอามีดโกนไปโกนตรงน้ำตกห้วยจันทร์นั่นหรอปะนะ
เรา
ในโยสะลอยตัวเลยปะนะ
เรา
นู่นไง
แค่นี้แหละปู่ไปโกงก่อนคนแรก
น้ำตกห้วยจันทร์เลย
เออ
เสร็จแล้วก็นุ่งขาวเสร็จก็มาเดินมาอยู่กระท่อมนี้
ใช่ใช่
แล้วก็ปัก
เตรียมของเตรียมมา หาฟืนหาไฟ
เราก็แกล้งนอนกับแกสัก2 คืนเนาะเป็นกำลังใจพอคืนที่3เราหลบหมดเลย
เอา
แล้วก็อาหารก็ปล่อยให้อด
ไม่ได้หรอกกัน
ตัวเด็กที่มียบพ่อ
พอแล้วทิ้งเลย
เออ
ท่านบอกนอนคืนเดียวแล้วทิ้งเลย
จอนเลย
เออทนแล้วตาย ไม่ได้บวชหรอก
โทรศัพท์ก็ตัดออกเนาะ
บะเต บะกันเตโยมมาเลย
ดี
โทรศัพท์ก็ไม่ต้องถือนะ7 วันนั้นไม่ต้องติดต่อใคร
เออ อืม
ตัดขาดจากโลกภายนอกทั้งสิ้น
ผมเลยต้องส่งหน่วยจรยุทธ์ไป
อืม
ตะติงกับตะดม
แต่เด็กแต่เด็กแต่ดม
ไปช่วยดูแล
ไปดูตรอย
ถ้าครบ7 วันเกิดเลย นะเกิดทำไม
เรา เรา
นี่เกิดใหม่
เจ๊เจ๊
หน้ามือไปหลังมือ
เกิดใหม่
วันที่15ถึงวันที่6ถึงวันที่1นะ
จำแต่มือ
เพราะว่าเขาบวช12มันจะเป๊ะที่ร่างบอก
อืม
18ก็ว่าขึ้นศาลก็พอดีเนาะ ก็ครบ7
เราตามตำนวน
ถูกตามตำนาน
พี่นุ้งไม่ต้องเก็บโทรศัพท์เขาหรอก เนาะ โยนลงแม่น้ำเลยตอนโกนหัว
อ้าวอ้าว
น้ำตกห้วยจันทร์โยน
เก็บเถอะเก็บเถอะเก็บเถอะอย่าไปลน ไม่มีเงินซื้อใหม่
แต่เพราะว่า งานนี้ ถ้าคนตามเรื่องประวัติหลวงปู่สวงเขาจะเข้าใจนะ ผมว่าคนจะไปหาดูเยอะ
ใช่
และโกนหัวบนชายน้ำที่ไหลจากเขาอะ ที่ว่าภาพนี้อมตะไหม
ไว้ใช่ไม่เห็นภาพไม่มีภาพอย่างเงี้ยเขาไม่เคยทำใครทำหลวงปู่ พาทำ
จาก
และคนที่เป็นประธานเราไม่ต้องไปนิมนต์ให้อาจารย์เรื่องเยอะ นิมนต์อาจารย์มานั่งบนเขา
อืม
น้ำตกเยอะ ลงก่อนเนาะ
ใช่
ให้ลงเสร็จท่านก็บวชให้บวชขาวให้ แต่เราก็ไม่ทิ้งส่งเราต้องนิมนต์ท่าน เสร็จแล้วร่างทรงบอกว่ามาอยู่ที่กระท่อมนั้นเสร็จ ให้เราก็นอนดูแลคืนหนึ่งให้ดีใจเนาะ
อืม
บางทีคืนที่สองอาจจะดึกตีสองตีสามเราก็กลับ ปล่อยไป
บ้าไป
โอ้นี่โดนยำเนาะ
โดนเละ
เละ โอ้แสดงว่าไม่ให้บวชสงฆ์ ถึงว่าร่างมาวันนี้มีความหมาย แต่ก่อนเขาอ่านกินหนองบูรู้ บูมาแล้วนะ
ตุ กรอย
อ๋อมีนก๊อกสองติด มีนบุกมาตั้งติด
มันกอดกรอยกอดมุกกอดกรอย
แปลกร้อย
อ๋อ
กอดกรอยกอดมุกลับเต้าจะลับม่วงยัง
อืม เกิดหน้าเกิดหลังให้บวชพราหมณ์ขาวก่อนแล้วก็ไปบวชพระบวชพระแล้วก็มันจะมาบวชขาวอีก
แต่บอลตรอเราเคยให้ปะเกนะคันเราบ่อยืงมั้ยนะคันเราบ่อเลยมั้ยนะ
แกแก แก แกจะดับ
เก
บงจำน้อยจอดตี
เมนต่อนะ
จอดตี
อืมตรงนั้นไม่ให้จอดตรงนั้นตรงนั้นว่าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีตำนาน คอยดูต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง ว่าไปบวชขาวห่มขาวอยู่ตรงนั้น
7 วัน
แล้วเป็นยังไง7 วันตรงนั้น
ถ้าใครจะร่วมบุญร่วมอะไรก็เริ่ม
เจ้า
ผมเตรียมแล้ววันที่12นี้ก็ไม่นาน
ไม่ก็ร่วมบุญใครอยากจะมาก็มาแค่นั้นเองก็ต้องมีอะไรมากมายที่ไหนถ้าใครอยากจะมาชมมาร่วมบุญก็มา ก็แค่นั้น ปัจจัยก็ไม่ต้องเนี่ย
แบงค์ร้อยไม่ต้องใช้ใช้แบงค์พัน
แค่ใครอยากจะมาเที่ยวมาชมก็ได้ก็ถวายวัดถวายหลวงพ่อไปเรา
ไม่มี ก็ปล่อยให้ลูกศิษย์ดูแล
อ๋อ
บวชขาวคือบริสุทธิ์ไม่ต้องจับต้องเงินทอง คนที่จับต้องพี่หนูกุศโรธ